เอ๊ะเงินเดือนขึ้นได้หรือยังนะ เท่าที่จำได้ก็ เอ่อผมขอขึ้นเงินเดือนได้ไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่มจากห้าหมื่นเป็นห้าหมื่นสามพันครับ
จะขึ้นเงินเดือนได้ก็ต่อเมื่อนานะสอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่าน
หวังว่าคุณนานะคงจะสอบผ่านนะ
อาว่าไงอีไลมาคุยเรื่องเงินเดือนหรือ
ใช่ครับ คุณนานะสอบผ่านไหม
ต้องถามเจ้าตัวแล้วล่ะถ้าไม่ผ่านแล้วก็
อืมอะที่รักทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ่ามาพอดีเลย นานะ
หืม
สอบเก็บคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้เท่าไหร่
อ่า สิบห้าส่วนยี่สิบ
โกหก
ฮะ
นี่คืออะไร
อ่า
ไม่ต้องแก้ตัว อืมเดี๋ยวนี้กล้าโกหกเลย
อ่า เขาเจ็บ
ไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบปลายภาค
อืม
ถ้าผลสอบปลายภาคออกมาไม่ดีแล้วก็ เตรียมตัวรับชะตากรรม ไป ไปอ่านหนังสือ
อ้าว แล้วอย่างนี้ผมก็
ไม่ได้รับเงินเดือนเพิ่ม
โอ้
สิ่งที่จะซื้อในคลิปนี้ก็คือช่วงนี้อาจไม่ได้พากคลิป เพราะว่านานะเขาติดสอบปลายภาค น่าตีจริงๆ สอบเก็บคะแนนก็ได้ห้าส่วนยี่สิบแม่ง สำหรับใครที่กำลังสอบหรือกำลังจะเริ่มสอบ ขอให้ทุกคนโชคดี เอาเกรดไปอวดพ่อแม่ให้พวกท่านภูมิใจด้วยล่ะ